เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่เรายังอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจนะคะช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อกับอาหารที่ดูมันๆมีแป้งเยอะๆแต่อยากจะหาอาหารสุขภาพซึ่งไม่อยากจะทานแค่ช่วงทานเจแต่ช่วงนอกเหนือจากเทศกาลทานเจเนี่ยก็สามารถจะทานอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพแนวนี้ได้เหมือนกันนะคะวันนี้เลยจะพามาที่ร้านอาหารแห่งนี้เรียกว่าซาลาดาอยู่ที่ตลาดบองมาเช่เป็นร้านอาหารที่ขายอาหารประเภทออร์แกนิกเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติไม่ใช่สารเคมีแล้วก็เรื่องของกระบวนการในการเพาะปลูกนั้นต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็ถือว่าเป็นคำจำกัดความของคำว่าออร์แกนิกนั่นเองสำหรับร้านอาหารนี้ซาลาดาได้มีโอกาสได้มาทานหลายครั้งแล้วแล้วก็รู้สึกติดอกติดใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารประเภทที่เรียกว่าเต้าหู้ขาวนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีผลงานวิจัยที่ออกมาบอกว่าสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมได้เป็นอย่างดีทีเดียวแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับร้านซาลาดาแห่งนี้นะคะเขามีการติดป้ายเอาไว้นะคะบอกว่าเป็นร้านที่มีเต้าหู้สดที่อร่อยที่สุดในโลก ยังไม่เคยชิมเมนูนี้ที่ร้านซาลาดาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาชิม สลัดเต้าหู้สดกันที่ร้านซาลาดาค่ะ
พี่เองเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารที่ประเภทเหมือน raw food ก็มีการปรุงแต่งที่น้อยๆนะคะ ก็เลยเอาเต้าหู้กับสลัด มาอยู่คู่กัน ใส่งาหลายๆอย่างนะคะ มีงาขาวงาดำงาขี้ม้อนนะคะ ใส่สาหร่าย แล้วก็มีน้ำสลัด homemade มีขิง แล้วก็ปั่นด้วยงาขาว แล้วก็ตัดด้วยน้ำส้มสายชูนิดหน่อยค่ะ ก็รสชาติออกมากลมกล่อม แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีอะค่ะ
จานนี้เรียกว่าสลัดเต้าหู้สดนะคะ เห็นตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือเต้าหู้สดตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอาหารจานโปรดของคนทานเจได้คนไม่ทานเจก็มาทานได้คือปกติถ้าไม่เป็นอาหารเจเนี่ยเขาก็จะใส่มีปลาโอมีปลาอะไรใส่โรยๆอยู่ด้วยเหมือนกันแต่สำหรับคนทานเจเนี่ยนะคะเปลี่ยนจากปลาที่เป็นเครื่องเคียงหรือว่าเป็นของโรยหน้าแล้วเนี่ยมาเป็น เต้าหู้แบบนี้ได้นะคะนี่เต้าหู้ทอดกรอบๆแบบนี้ได้ฟองเต้าหู้เนี่ยนะคะแกล้มๆกันไปให้มันได้เคี้ยวเวลาเราเคี้ยวอาหารเนี่ยมันจะเพิ่มความอร่อยของอาหารมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาชิมเต้าหู้ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกกันนะคะเพราะว่าเต้าหู้สดอันนี้เนี่ยเป็นการปลูกถั่วเหลืองในที่สูงไม่ใช้สารเคมีแล้วก็เป็นสดจริงๆเพราะว่าเขาอยู่ได้เพียงแค่ 8-10 วันเท่านั้นเองนะคะ อร่อยดีอันนี้ทานเปล่าๆนะคะ Dressing ของผักสลัดจานนี้ก็คือเป็น dressing ซีอิ๊วญี่ปุ่นมันจะเปรี้ยวๆมันๆหอมๆหอมๆกลิ่นน้ำมันงานะคะ เอาล่ะคราวนี้เราลองมาทานผักคู่กับเต้าหู้ ที่อร่อยที่สุดในโลกของซาลาดากันนะคะ อร่อยมาก สำหรับสลัดจานนี้เอานี้รับประกันคุณภาพใครมาทานบอกเลยนะคะว่าจะเอาเป็น สลัดเต้าหู้สดแบบ ธรรมดาที่มีปลากรอบอยู่ด้วยหรือว่าจะเป็นแบบเจนะคะ อร่อยมากมายแล้วเชื่อว่าทานจานนี้หมดไปสุขภาพคุณแข็งแรงแน่นอนนี้ขอบคุณมากๆสำหรับร้านอาหารซาลาดานะคะอยู่ที่ตลาดบองมาเช่ใครสนใจมาทานอาหารสุขภาพกันได้แต่ว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เรายังคงอยู่ที่ร้านนี้นะคะ มีเมนูอาหารสำหรับคนที่รักสุขภาพอยากจะทานเจก็ได้มังสวิรัติก็ได้หรือว่านอกเทศกาลไปก็สามารถมาทานอาหารสุขภาพได้เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณนั่นเองพรุ่งนี้จะมีเมนูปอบเปี๊ยะแต่ว่าจะเป็นปอบเปี๊ยะทำด้วยอะไรอย่างไรรับรองว่าไม่เบื่อแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วครัวอาเซียนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
อาเซียน
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น. ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24